สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เข้าสู่ Ep9 ก็พบกับครูแก๊กอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ แล้วทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ แล้วทำแบบทดสอบท้ายบทนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังด้วยนะคะ เพื่อจะนำความรู้ไปทำแบบทดสอบท้ายบทค่ะ ความสำคัญและประเภทของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมมีความสำคัญมากต่อชีวิตความเป็นอยู่ รวมทั้งสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจของมนุษย์ การอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีทำให้มีสุขภาพดี ในทางตรงกันข้าม การอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี ก็จะทำให้สุขภาพไม่ดี เช่น การอยู่ในที่ที่มีกลิ่นเหม็น จะทำให้หายใจไม่สะดวก หงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี เป็นต้นค่ะ ประเภทของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต แบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ คือ ประเภทที่ 1 สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ เช่น สัตว์ พืช ภูเขา ทะเล น้ำตก ประเภทที่ 2 สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น อาคาร บ้านเรือน ตึก ถนน รถยนต์ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อสุขภาพมีดังนี้ค่ะ 1. ปัญหาอากาศเป็นพิษหรือมลพิษ อาจส่งผลให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ เช่น การฉีดพ่นยาฆ่าแมลง 2. ปัญหาน้ำเน่าเสียหรือมลพิษทางน้ำ ทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำ หรือโรคติดต่อทางน้ำ เช่น การทิ้งขยะลงในแม่น้ำ 3. ปัญหาเสียงดังหรือมลพิษทางเสียง ทำให้เกิดความรำคาญ หงุดหงิด ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต เช่น ที่อยู่อาศัยใกล้สนามบิน 4. ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรมและถูกทำลาย ทำให้เกิดภัยธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม 5. ปัญหาการตั้งถิ่นฐานที่ไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดแหล่งเสื่อมโทรม เช่น ชุมชนแออัด 6. ปัญหาภาวะโลกร้อน การที่อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น เนื่องจากการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ของโรงงานอุตสาหกรรม และจากท่อไอเสียรถยนต์ ไปทำลายชั้นบรรยากาศ ทำให้แสงของดวงอาทิตย์ส่องลงมาบนโลกได้มากขึ้น ก็เลยทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ค่ะ สาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ 1. เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่น การใช้รถยนต์ 2. เกิดจากการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการเกษตร เช่น เครื่องฉีดพ่นสารเคมี 3. การขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรม และมีการปล่อยน้ำเสียลงสู่ลำคลอง 4. การกำจัดขยะไม่ถูกวิธี ทำให้ขยะล้นเมือง เกิดความสกปรกค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนการจัดสิ่งแวดล้อมที่บ้านและโรงเรียนให้ถูกสุขลักษณะนะคะ คำว่าสุขลักษณะหมายถึง ลักษณะที่ถูกต้องตามหลักปฏิบัติ เพื่อความปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ การจัดสิ่งแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะที่บ้าน บ้านเป็นสถานที่ที่ใช้ชีวิตและอยู่อาศัย การอยู่ในบ้านที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี จะส่งผลให้ทุกคนในบ้านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และใช้ชีวิตในบ้านอย่างมีความสุข การจัดและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในบ้าน สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1. การจัดและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบ้าน 1. จัดวางสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย จัดให้เป็นหมวดหมู่ เพื่อสะดวกในการหยิบใช้ 2. เมื่อนำสิ่งของเครื่องใช้ไปใช้แล้ว ต้องทำความสะอาดและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย 3. เปิดประตูหน้าต่างให้แสงแดดส่องถึง 4. ซักเครื่องนอนให้สะอาดและนำออกมาผึ่งแดดอยู่เสมอ 5. กวาดถูห้องและดูแลทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมให้สะอาดอยู่เสมอ 6. เช็ดฝาผนังบ้านให้สะอาดไม่มีหยากไย่รกรุงรัง 7. หมั่นดูแลทำความสะอาดห้องครัว หรือบริเวณที่ใช้ประกอบอาหารอยู่เสมอ 8. ล้างจานชามและเครื่องครัวให้สะอาด คว่ำไว้ให้แห้ง หรือเช็ดแล้วเก็บให้เรียบร้อย 9. นำขยะไปทิ้งในที่รองรับขยะทุกวัน การจัดการ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบ้านทั้ง 9 ข้อนี้นะคะ เป็นสิ่งที่นักเรียนและสมาชิกทุกคนภายในบ้านต้องช่วยกันปฏิบัตินะคะ เพื่อให้บ้านของเราสะอาดน่าอยู่ ห่างไกลจากเชื้อโรค และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ค่ะ 2. การจัดและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม รอบๆบ้าน นอกจากภายในบ้านแล้ว รอบๆบ้านเราก็ต้องจัดและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเช่นกันนะคะ 1. ดูแลรักษาบริเวณรอบๆบ้านให้สะอาดไม่ให้รกรุงรัง 2. คว่ำภาชนะต่างๆที่อาจมีน้ำขังเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นที่เพาะพันธุ์ยุงลาย ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไข้เลือดออก 3. ดูแลรักษาพื้นที่รอบๆบ้านไม่ให้เฉอะแฉะ 4. ปลูกต้นไม้รอบๆบ้านเพื่อให้ร่มรื่นสวยงามและช่วยให้มีอากาศบริสุทธิ์ 5. ถ้ามีสัตว์เลี้ยงในบ้าน เช่น สุนัข แมว ต้องคอยดูแลความสะอาดจากการขับถ่ายของสัตว์เลี้ยง การจัดสิ่งแวดล้อมที่โรงเรียนให้ถูกสุขลักษณะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดี ส่งผลดีต่อสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ในโรงเรียน ดังนั้นนักเรียนจึงควรช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ 1. การจัดและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของห้องเรียน ก็คือภายในห้องเรียนของเรานั่นเองนะคะ 1. เมื่อมาถึงโรงเรียนควรจัดเก็บกระเป๋า อุปกรณ์การเรียนและของใช้ต่างๆ พร้อมทั้งตรวจดู โต๊ะ เก้าอี้ ว่าอยู่ในสภาพดี และจัดเก็บให้เข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ 2. จัดเวรทำความสะอาดห้องเรียนและอาคารเรียนทุกวัน 3. ช่วยกันจัดหาดอกไม้ใส่แจกันมาวางในห้อง หรือตกแต่งห้องด้วยภาพเพื่อให้ห้องดูสวยงาม 4. เก็บขยะในห้องเรียน และทิ้งขยะในถังขยะที่ทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้ ไม่ทิ้งขยะบนพื้นหรือสนาม และถ้าพบว่ามีขยะตกหล่นอยู่ตามที่ต่างๆ ให้เก็บและนำไปใส่ถังขยะให้เรียบร้อยค่ะ 2. การจัดและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ก็คือบริเวณรอบๆโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ 1. ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียน เช่น ช่วยกันเก็บกวาดขยะ 2. เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ต้องเก็บภาชนะจานชามไปไว้ในที่รับรองให้เรียบร้อย ไม่ทิ้งเศษอาหารหรือแก้วน้ำบนโต๊ะ หรือพื้นโรงอาหาร เพราะอาจเป็นแหล่งอาหารของสัตว์พาหะนำโรคได้ เช่น พวกหนู แมลงสาบ เป็นต้นค่ะ 3. ช่วยกันดูแลรักษาห้องน้ำ ห้องส้วม ให้สะอาด ด้วยการราดน้ำทุกครั้งหลังการขับถ่าย 4. ปลูกต้นไม้รอบๆโรงเรียนเพื่อให้ร่มรื่นสวยงาม และไม่เด็ดดอกไม้หรือต้นไม้เล่นนะคะ สรุป มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์กัน และส่งผลต่อกันทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยเฉพาะปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งส่งผลต่อการดำเนินชีวิตและสุขภาพโดยตรง ดังนั้นทุกคนจึงต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไว้ให้ดีเพื่อให้มีสุขภาพดีและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ แบบทดสอบปรนัยเพื่อประเมินผล ตัวชี้วัด พ.4.1 ป.4/1 อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ แบบทดสอบปรนัยเพื่อประเมินผล หน้า 187 และ 188 หน้า 187 และ 188 คำสั่ง นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 187 ค่ะ โดยให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะ แล้วลงมือทำได้เลยค่ะ ใช้ดินสอในการระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 188 ค่ะ ทำข้อ 6 ถึงข้อ 10 นะคะ อ่านโจทย์ให้เข้าใจ และลงมือทำได้เลยค่ะ กำหนดส่งงาน ส่งภายในวันพฤหัสที่ 30 ธันวาคม ส่งภายในวันพฤหัสที่ 30 ธันวาคม ส่งก่อนหยุดยาวปีใหม่นะคะ ถ่ายรูปส่งครูหน้า 187 และ 188 เขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่บนหัวกระดาษก่อนถ่ายรูป ส่งในไลน์กลุ่มอัลบั้มส่งงาน วิชาสุขศึกษา Ep9 ครูเก็บคะแนน 10 คะแนน ความถูกต้อง 10 คะแนนค่ะ ให้นักเรียนส่งงานก่อนที่จะหยุดปีใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนไปเที่ยวและดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันหลังปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ